ไม่ทันแล้วหักไม่ทันแล้วอ่ะ ขับมาทางนี้ครับ
ขับมาจากไหนเอ่ย
ขับ มาจากไปส่งผู้โดยสารที่บางปูแลนด์มาครับ
ไปส่งผู้โดยสารที่บางปูแลนด์มากำลังจะขับไปไหนเอ่ย
ครับ ก็ รับผู้โดยสารตรง ผักไผ่คนหนึ่ง
อ่า
กำลังจะไปส่งเนี่ย BTS เนี่ย
อ่า
ใช่
แล้วตอนเกิดเหตุเป็นเราไม่เห็นหรือยังไงอะ
ใช่ครับพี่แล้วผมกำลัง มันมีผู้โดยสารโบกอีกสองคนตรง
อ่า ค่อยๆ
ตรงหน้าวัดโส
ก็คือ อ่า
ผมก็เลยจะหยิบโทรศัพท์โทรบอกน้องให้น้องมา
อ่า
หันมาอีกทีเจอเลย
อ๋อ
ผมก็มาไม่ไวหรอก
รถแท็กซี่กับรถบรรทุกมาจอดข้างทาง เจ็บ2 รายครับส่งโรงพยาบาล
ก็ไม่รู้ผมกำลังจะสตาร์ทเครื่องออกไปอ่ะ พอดีมาชนเลย
คือเราจอดอยู่ตรงนี้แล้วกำลังจะสตาร์ทเครื่องออก
ครับ
อ่าแล้วอยู่ๆแท็กซี่ก็มาชน
ชนเลยไม่มีเสียงเบรกไม่มีเสียงอะไรเลย
เรามาจอดตรงนี้ได้ นานยัง
ชั่วโมงกว่าๆ
ชั่วโมงกว่า
ครับผมจอดที่ซื้อข้าวในเซเว่นกินแล้วกินเสร็จแล้วผมก็จะไปไงครับ
ๆอืม